ไม่ทราบว่าใช่มาดามบารอนแอสลีย์กับลูกสาวหรือเปล่าขอรับ ใช่แล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรส เชิญทางนี้ข้าจะนำทางเอง ดูเหมือนว่าท่านเคาน์เรนน็อกจะสนใจเจ้าจริงๆ ถึงต้อนรับเราดีขนาดนี้ พระเจ้ามีสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยหรูหรามาก หยุดมองโน่นมองนี่ได้แล้ว นี่เจ้ายังอยากจะประกาศว่าตัวเองเป็นบ้านนอกนักหรือไง คุณหนูไม่รู้สึกว่าที่แห่งนี้มันมหัศจรรย์ไงชอบกลหรือเจ้าคะ อืม มหัศจรรย์ ถึงแม้ความทรงจำจะไม่ชัดเจนมากนัก ทว่าข้ารู้สึกตัวเองเคยอยู่ในสถานที่หรูหรายิ่งกว่านี้ โจร ทำไมเจ้าต้องถามนางด้วย คานีมีปฏิกิริยากับอาหารเท่านั้นแหละ เจ้าไม่รู้หรือไง ตอนนี้เจ้าสามารถทานได้ แต่อาหารเหลือของคนอื่น เจ้าอยากจะเคี้ยวแม้กระทั่งจานข้าวด้วยซ้ำ เจ้าว่าอะไรนะ อะไร ข้าไม่ได้พูดอะไรนี่นะ เงียบนะ พวกเจ้าช่วยสุภาพกันกว่านี้หน่อยได้ไหม สถานที่ที่เตรียมไว้เพื่อแขกผู้มีเกียรติคือตรงนี้ขอรับ ว้าว ยินดีต้อนรับ มาดามแอสลีย์ ข้าคือเฟย์ท่านเลน็อกส่งเจ้ามางั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาควรออกมาเองหรือไง ท่านเลน็อกมาด้วยตัวเอง เจ้านี่ช่างน่าสนใจจริงๆ ท่านเขาไม่ได้ว่างขนาดนั้นหรอกนะ เจ้า หืม คนคนนี้ นางเหมือน คือเขางั้นเหรอ ตอนนี้เขาใส่วิกผมด้วย ทำไมคนผู้นี้ถึงต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงด้วย พวกเรามาตั้งไกลเนื่องจากคำรับเชิญของท่านเคานต์ แต่ท่านเคานต์กลับไม่มาเจอเราหน่อยอย่างนั้นเหรอ ช่างทำให้หัวเสียซะจริง เคานต์เรนน็อกมีภารกิจไม่สามารถเจอคนอื่นได้เจ้าค่ะ เจ้าไม่คิดว่าการทำเช่นนี้เป็นการดูถูกคนอื่นมากเกินไปหรือไม่ ได้โปรดนำทางข้าไป ข้ามีเรื่องที่ต้องพูดกับท่านเคานต์ มาดาม แม้ว่าท่านต้องการจะไปก็ต้องได้รับการอนุญาตจากท่านเคานต์อยู่ดีเจ้าค่ะ ว่าสามารถเจอได้เมื่อไหร่ไม่ใช่เรื่องที่มาดามจะสามารถตัดสินใจได้ แต่ว่า ที่แห่งนี้ไม่เหมือนกับแคล ที่นี่มีการแยกชัดเจนระหว่างเราขุนนางและสามัญชน ไม่ได้เหมือนกับแถวชนบท ที่ที่มีบ้านใกล้ชิดสนิทกันอะไรทำนองนั้นหรอกนะ หวังว่าท่านจะเข้าใจและไม่มีอะไรแล้วก็รีบไปทำงานต่อเสียเถอะ รถม้ารีบถามเรื่องรถม้าเร็วเข้า ฮะ อ๋อ คือว่า รถม้า ช่วยจัดการเรื่องรถม้าให้เราทีได้หรือไม่ รถม้างั้นหรือ ใช่ เพราะว่าท่านแอสลีมีรถม้าแค่คันเดียวเท่านั้นก็เลย พวกเจ้าขี่รถม้าไปเมืองหลวงแล้วข้าจะทำยังไงล่ะ ข้าเองก็ต้องออกจากบ้านไปทำธุระเช่นกัน ไอ้หยา ตอนที่เจ้าต้องการใช้ก็ยืมรถม้าของชาวเมืองเอาสิ อย่าไปเช่าล่ะ มันเปลืองเงิน นี่มันชาวเมืองของเลนน็อกนะ ถ้าหากท่านเขารู้ว่าใช้อำนาจขู่เข็นเอารถม้าของชาวเมือง ข้าก็ต้องถูกไล่ออกแน่นอน งั้นเจ้ารอหน่อยแล้วกัน ถึงเมืองหลวงท่านเขาคงเอารถม้าให้พวกเรา ถึงเวลานั้นข้าค่อยเอารถม้าส่งกลับคืนมาให้เจ้า อ๋อ พวกเจ้าก็มีรถม้าแค่คันเดียวสินะ จริงๆ แค่เจ้าขายชุดราตรีของพวกเจ้าทั้งสองคน ก็สามารถซื้อรถม้าได้คันหนึ่งแล้วนี่นา นี่ เจ้าพูดอะไรกัน เจ้าจะไม่เตรียมรถม้าให้ข้าอย่างนั้นหรือ เอาละเอาละ ตามข้ามา เรื่องเยอะจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ไหล่กว้าง แถมสูงขนาดนั้นอีก นางใช่อัศวินหญิงหรือเปล่านะ อีดิธกำลังอิจฉาอยู่ นางไม่เคยเจอผู้หญิงที่สวยเช่นนี้มาก่อน หากว่านางรู้ว่าคนนี้เป็นผู้ชาย คานี ว่ายังไง เกิดมาหน้าตาอุบาทมันรู้สึกยังไงหรือ เยี่ยมเลย นางเอาความรู้สึกไม่สบายใจปมด้อยของตัวเองมาลงที่ข้าอีกแล้วสินะ ข้าไม่เห็นเข้าใจว่าเจ้าพูดอะไรอยู่ อย่าแกล้งทำเป็นโง่หน่อยเลย ข้ารู้ว่าเจ้ารู้ว่าข้าน่ะพูดถึงใครอยู่ ก็ได้ ข้าหน้าตาอุบาทแถมนิสัยไม่ดี ข้าอิจฉาคนสวยๆพวกนั้นมาก อย่างเช่นเจ้า นางสวยมากงั้นสินะ หมายความว่ายังไง เจ้าหมายถึงใคร ข้าหมายถึงคุณหนูเฟย นางงดงามเสียจนเจ้ากลัวใช่ไหมล่ะ เจ้าหมายความว่ายังไง